อิหยังก่อน
โอ้ยฮวกนี่ โอ้ยบ่ได้หมอเด้ฮวกเนาะ
ยามไปเอาน้ำพะไงมาไป ไงร้องไหน ไปยืนโอ๊ย
นี่ไปแล้วเขียดจะนา
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วมันบ่อืดดอกเขียดจะนา
แม่มาไปเห็นแล้ว แม่ไปเห็นหมองสอนแล้วบ้าง เอามากัน แม่ไม่ไงอ่ะ
ใช่เอาเบิ่งดู
เราเอาโป่งมาใส่หอดอีปูพร้อม
โอ้ยข้าวเดียวครับ เบิ่งเอามาเบิ่งใกล้
โอ้ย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 
นี่ครับ
เดี๋ยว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 
นี่ครับผมเป็นไงครับ
เดี๋ยวเบิ่งของยาย ยายบ่ได้เอานั่นมา
นี่
นี่
นี่ครับมีหอดแมงดาอีปูแมงระงำแมงอีเอียด โอ้สุดยอดครับผม
โอ้
ของแสบอีสานครับของแสบอีสาน
ร้อยน้ำ
จะมาร้อยน้ำเพื่อของ
เออรู้แล้ว
ที่หลังก็เอากระบังหน่อย ซื้อมาไว้
แม่นดีๆแหละได้ไง
กระมังข่อยบ่อึดดอก นาราบ่อึดเราเอามา
โอ้ยเนาะ
นี่เห็นบ่นี่
บ่มาแต่มื้อเช้านี่เนาะ
ฮะ
เนี่ยเห็น
ฮะ
จังเสียเฮาตัด
เรื่องว่านั่นเดียวแม่งอันนี้เนาะ ใช้ลงอันเฟซในกันเถอะ ไล่ลงเฟซนั่นเป็น ที่กูอยากน้ำบ่
แต่มันถึงสุบาทมันก็ได้ข้าวเดียว
เดี๋ยวค่อยประกอบ
นี่ ฮะ บักนาเดชอะ
บ่
อีหยังก็พอ
เอ้ยมาเก็บอ่ะ
อยู่ไหม คือว่ามันบ่ได้ผู้ใดเกิด ก็ถือหยังคะ
เนี่ย บอกกับเขาแค่ที่ข่อยบอกนี่ ตอนเขาไปในบ้าน เขาก็เอาอัน ที่เถือกกูลงมาให้กับไฟใส่ไฟใส่ลูกอย่าง
ใส่มา
เอากูลงมานะกูนึงถือกูนึงสอนเดี๋ยว
ใส่
เดี๋ยวก่อน
โอ้ยตบบัดเดียวสามตัวไป
อีหยังอ่ะ
เนี่ยตบ
อีหยังก็
โอ้ยหวกนี่
หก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  ไง
โอ้ยปวดเอวหมอตีหมอ
เดี๋ยว ยังไปเอาน้ำพญายมาไป พญายร้องเห็นไหม ไปยืมกับกูโอ๊ย
เฮ้ยไปแล้วเขียดจะนา
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วมันบ่อืดดอกเขียดจะนา
แม่มาไปเห็นแล้ว แม่ไปเห็นหมองสอนแล้วบ้าง เอามากัน มันเด่นลงหมุนนี่ นั่นได้แล้วเห็นไหม
จะคิดว่ามันสิรอดดิ
ได้แล้วพี่น้องเอ้ย เอา ต้องส่วนถึงทีมันจะกินง่าย
อูครับ อูใส่พริกแห้ง อูใส่หม้อ ตำพริกแห้งใส่เผ็ดบัดนี้พี่น้องเอ้ย
จะได้หลายอยู่คะ
ยางเหยียบล้นฟื้นหม้อความซ้ำ
ถ้าบอกพออยากกินมันอาหารแซ่บๆเลยเนาะ
บ่ได้กินซ้ำ
เออ
กัตมากินสองสั้นเตะพวกลมลม เอ้ยไม่เอาหลวงพ่อโอ้ยมือนี้พ่ออยากเขาดอกแม่ออก คัตมากินสองสั้นนะ
เออ
นั่งมาแพ็กไว้สิ เอ้ยสองตัวไปลง
แม่นี่สัตว์เดียว
ก็เลยจะผักสองเสร็จแมงดา
จ้า เออโอ้ยมีไงคือหมานแมงดาเถอะ
แมงดาครับ
มามามาพี่มา
โอ้ยกินหอดย้ายกินนะ
แมงดานี่บ่แม่นแมงดา หอมมันยิ่งเด้
แล้วสิสอน
แมงดาหอม
อยู่เบิดมือแล้วเนาะ โอ้ยห่วงน้อยเดียวก็เบิดแน่มันหลายนี่
ปลาละสองตัว
เนาะ
มันจะไปไหนรอด ไปน้องคูบัว
นี่ครับ จะไปไหนรอดครับ ไม่เงี้ยหมุนเขาไปในป่าพุ่นครับเบิ่ง
เอ้ยไปรอดได้อีกแล้ว
คุณนะครับบ่เห็นคนได้ยินแต่เสียงครับ นี่ในป่าพักกก
ไปรอดไปรอดมา
ไปลงไปข้างล่างลงไปน้ำมันใหญ่ไปมาเบิ่ง เออ
มันนี่สู้ไม่เบิ่งครับเราอยู่ในป่าพักกก
กบ กิจนะ
คุณ
เขาไล่มันออกไปจ่องป้าคะ
มาหรือว่า
โอ้ยแมงอันนี้ก็หลายอ่ะ
มองเดียวนี่ได้สามตัวเนี่ย
อยู่ในหันลายแห้งครับเพราะว่าแม่งกันโซ่ลาย
แมงคันโซ่ เออปักมือแล้ว นี่
นะแม่
เจ๊
เอ๊ะตัวใหญ่
น้ำ
แมงอะไร
เจ๊
เดี๋ยวตายอยู่ พี่เออ
นี่ครับ
เอาแมงดาเลยเอาแมงน้ำ
แม่งหลุดนงครับแม่งหลุดนง
แมงกินนะเดี๋ยว โอ้หมดหน่อยก็กินกี่ขั้นเก็บเลยไปเลย
ไปอยู่ไกลๆไม่ใหญ่เด้เนาะ
มามา
ตอนนี้เริ่มที่บ่หวกแล้วครับตอนนี้เริ่มที่บ่หวกน้อยแล้ว
เด้ใส่วิงนี่
ขี้ข้านเก็บเนี่ย
ขี้ข้านเก็บแล้ว เอาแต่แม่ละง่ำแมงดาครับผม แมงโดดนงแล้วตอนนี้ นี่แหละครับอาหารอีสานครับบ่ได้มีขายในตลาดหายาก
ถือกันไหม
ของแซ่บ พูนครับเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง อยู่ในป่าผักกก
โอ้มีเราบอกเราเดี๋ยวหวกหน่อยแล้วขันนั่น แล้วไปตันเราหวกกันนั่นแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปลงไปลุย เงาลงไปน้ำ
ฮะ
แม่นอยู่บ่ลงไปอยู่บ่
เอ้ยมันบ่ได้
สิบ่ควมบ่
มันมีกกต้นกกอยู่
ถ้าควมลงไปหันเสียหายหลายแสนนี่
นี่มันน้ำนี่ละ
ลมใส่ละไง
จะลงมาได้ที่ไหน ขายบาทพร้อมเด้อน่ะ
บ้า โอ้ยหวกนี่หวกน้อย
นี่ในป่าผักกก ครับ
เลิกแล้ว
นี่เป็นไง สุดยอดเลยครับ หากินยากครับผม ออกแห้งจังหน่อยซึ่งเขียดจ้าเขียดจะนา เขียดจะนา ไม่ใช่เขียดหมูนะครับ
นอกไอ้ซ้ำ
เห็นแมงดาป่ะพี่น้อง
ตอนนี้แล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันได้เดี๋ยว
นี่ครับ
นี่หลอมมาเอาไหม
โอ้ยแมงดาย่างไรครับนี่ครับแมงดา หอมครับหอม
ก็ได้อยู่กันสองตัวไหมตัวบ่ตัวแมงดา
แมงดา
ได้สองตัวแต่ว่าตัวนึงนั่นดิเจ้าไม่แย่งนาคอยอ่ะ เอาไปแล้วบัดนี้ เห็น กลับ
นี่ครับ
กลับไม่ล้อมไปแย่งนาเมีย
ปลู
แมงดาสองตัวแล้ว
อันนี้ปลูครับ
ตัวนึงให้สองอยู่ละนั่นเขาได้อีกแล้วตัวนึง
นี่เดี๋ยวก็สอนก็มองเดียวค่ะ
เอาที่ไหนเอาที่ไหนเอาที่นั่นนะ
ยำดี เอา
แม่งตัวสอง
แมงดาถือบาทละ2ตัวบาทละตัว2ตัวแล้วครับตัวนี้
แม่งได้แม่งได้นี่แหละสองตัวตัวนึงนี่แหละ
นี่มันจะต้องกบนี่แหละ
แม่ซ้ายว่าคือเอาเป็นหมองเดียวสิไปใส่แบบแมงดากู
โอ้ ยำดี
พี่น้องเอาพี่น้อง เอาวิ่งหน่อยเอานะ
นี่แหละยำน้ำหยาเนาะเออเบิ้ง
เริ่มเปลี่ยนวิ่งกันแล้วเด้อค่ะบัดนี้
<laughs> เริ่มจะเปลี่ยนหวิงครับ
เอาเทไป
เก็บบ่ทัน ต้องเอาขึ้นมาเก็บแล้วก็อันนี้ลงไปสวน จะม่วงกันเนาะ
ไปนอนไปนอนที่ขา ไปนอนค่ะ
เอาปอ แมงดาแมงดา
แดง
กัดนี่เลยล่ะ
แดงกันไปพอดี
นี่ครับแมงดา
ไปอีกแล้วแมงดาตัวจริง
เอามาใส่มาใส่ เอามาใส่
โอ้ยได้หลายแห่งพี่น้องเอ้ย
ตลอด มันสิได้สอน
สุดยอดเลย
มันไปขาหนึ่ง
คุณแม่ขอร้องเลยแบบนี้
แมงดาอีกแล้ว
เอ๊ะ
นี่นี่นี่ ว้ายเธอหักหัวมันสิ แม่ หักหัวเนี่ยยัง
หักหัวแมงดายันไต
เด็ด เด็ดหัวแมงดา
ยันไตออก
นี่นี่แมงดดนุน นี่นี่ตัวนี้ไง
นี่ครับ
เดี๋ยวด้วยค่ะ เดี๋ยวเอาส่วนขึ้น
อันนี้แมงหลดลงโอ้แมงไอ้ระงำไง
นี่ นี่เห็นป่ะนี่
แมงกันโซ่
แมงคันโซ
แม่มันแมงกันโซ่
เพียเพียเพีย
เพีย นี่ครับนี่คือแมงกันโซ่ครับผม แต่มันของเสียอีสานครับนี่ หากินยาก บ่เจ็บบ่เจะบ่ได้กินดอก บ่มีขาย เนี่ย มันอยากได้กับบ่ขาย หายาก
โอ้ แมนอยู่ดอกกระผาหมูมาก แต่ว่าแมงดามันอยู่น้ำต้นกกว่ะ แมงดามันอยู่น้ำต้นน่ะนี่ โอ้ยไม่ไงเราเบาหวกหน่อยเด้อ
คือมันบ่มาแล้วมันไงเนาะ
แบตเขาเบิดแล้ว
ขอนี่
ฮะนั่นอยู่สนามไก่ นี่ยังค่ะ
บ่นับ
เอาไม่ไงนี่ก็บอก
ญาติมันหรอก
เอา
ง้อเขาอยู่บ้าน โอ้โหอยู่บ้านมันก็บ่ตายดอกค่ะ
บ่นี่
หญ้าเต็มอยู่
หัวไม่ใหญ่นี่แม่
บ่ได้หญ้าให้กินเนี่ยพญาน้อมบอกไปเกี่ยวหญ้าให้พร้อม
เอาไปอีกกู เบิ่งนะเบิ่งนะ
บังคับข่อยเด้อ
ไม่ใช่สิ โอ้
ผมหมดเลย เก็บเอาเสียบ
เออ
ระวังเด้อต้มไง
โอ้ยตายตายตายเหียงแล้วเฮาไปดองมันอันนี้บ่นี่ไง
เก็บใส่ถุงมันสิเหยียบมันนั่นเน่า
สิ บ่อันเฮาไปดองมันเสียนี่บ่
อันดองอันเท้าเกียร์เลยแกะอันเจียวมันออก
เออมันจะหาย บ่
อันเท้าเกียร์เอาน้ำมันนั่นใส่น้ำผลใส่
ไปเบิ่งสารนั่นจะเขาหมุนรุ่นของมันหน่อยฟ้า
ครับพ่อแล้ว
พอแล้ว
พ่อได้กินแล้วครับ
เดี๋ยวให้เขาเบิ่งกันเอา ให้เขาเบิ่งกัน
ที่ตัวน้ำดอก
นี่ครับผม